มีตั้งสองชิ้นสตูดิโอ
เยี่ยสนุกมากไหมกับการทำร้ายลูกน้องฉันเนี่ยถึงแกจะรู้ว่าเป็นกับดักแต่แกก็ไม่หนีไป จะให้เรียกว่าอะไรดีนะอ๋อคนโง่ไง
หน่อยเปิดโหมดการทำงานที่สี่ ฉันมีของขวัญให้แกด้วยนะไปตายซะไป
เอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้เหมือนฉันเห็นอะไรผ่านหน้าฉันไป
คุณพูดถูก พวกมันขโมย blaster ของไททันพวกคุณไปขอบคุณสำหรับนาฬิกาแต่สตีฟต้องการร่างไททันใหม่
ใครคือสตีฟเหรอครับ
วิญญาณฉันหมายถึงไททันดิวแมนฉันเรียกเขาว่าสตีฟนะ
คือว่ามันจะต้องใช้เวลามากๆเลยนะในการสร้างไททันขึ้นมาใหม่นะแล้วตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแน่นอนซะด้วยสิ
ใช่แล้วเราต้องการแค่เวลา หวังว่าตอนนี้เราน่าจะพึ่งพาพวกเขาได้ คุณแน่ใจหรือว่าการเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่แท้จริงจะทำงานได้อย่างถูกต้องที่เราต้องการ
อ่าผู้แหลกมันวะมั้ง
เยี่ยมเลย มันจะเป็นไพ่ใบเดียวที่ชนะรางวัลใหญ่ในเวลาที่เหมาะสม
ปัญหาเราน่าจะไม่มีแล้วเพราะตัวปัญหาไปแล้ว ครึ่งครึ่งลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา บี เอ Select Start
เอาละมาเจาะพวกทอยเล็ตกันดีกว่า หมายความว่ายังไงคุณไม่ได้ส่งข้อความเลย
ไม่ได้ส่งนะ
เออดิวแมนเสียงงั้นคือปกติหรือเปล่าอ่ะ
นั่นนายโอเคหรือเปล่านะ
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวทำไมมันไม่ทำงานมันไม่สมเหตุสมผลเลยนะ มีบางอย่างผิดปกติ
รู้สึกแปลกชะมัด
อย่างนี้ก็แสดงว่า
สตีฟ กลับไปที่ฐานเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเดี๋ยวดิรอด้วย
หยุดนะ
เออเฮ้อ
โอ้ไม่นะเรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย โธ่ไททันดิวแมน
อย่าปล่อยให้เธอเล่นกับความคิดของคุณสตีฟคุณได้ยินฉันไหมฉันก็โกรธเหมือนกันได้โปรดสตีฟอย่าทำอะไรโง่สตีฟไม่
อ่าน้ำเหี่ยวขาด้วย
เอาจริงดิ ที่ฉันทำร่างใหม่ให้นาย ไม่ได้ไว้ใช้กับพวกพันธมิตรนะเว้ย เออ จะทำอะไรก็ทำอะ ฉันจะไม่ช่วยคุณสู้
คนแกก็นี่จะทำบ้าอะไร
อยากจะลองดีกับข้าใช่ไหมทีวีแมน
อย่าบังคับให้ข้าต้องทำแบบนี้นะเว้ย
ไททันทีวีแมน เขาก็แค่โกรธ อ่อนโยนกับเขาหน่อยแล้วกัน
อย่าดีจะบ้า
มันก็ย่อมได้
เขาไม่เป็นไร
แกนี่มันเก่งใช่ย่อยเลยนะเนี่ย
เขาจัดการพวกทอยเล็ตได้ ฉันรู้คุณมีภารกิจลับ ไปได้
ข้าต้อง ต้องไปทำภารกิจลับแล้ว
ดูสิ พวกมันเป็นคนทำให้มันเกิดขึ้น
อ่า
ไททันฮิวแมน
เออ เธอปลอดภัยแน่สินะ
พวกมันมีระเบิด อย่าทำอะไรโง่ๆ
พวกแกต้องการอะไร
ทำลายหอนาฬิกาที่แกต้องการให้เธอมีชีวิตอยู่
นาฬิกาเหรอ
ฉันขอโทษ
มันเป็นไปได้ยังไงกัน ไม่มีใครรอดเลยเหรอเนี่ย ฮะ เขามาแล้ว กราบผม
สวัสดีสหาย
ทำความเคารพหัวหน้าดิวแมน
เฮ้ยมันไม่สำคัญแล้ว ฟังนะ พวกมันจับดิวบูเมนเป็นตัวประกัน แล้วพวกมันสั่งให้เราไปทำลายฐานของพวกคุณ ฉันขอโทษ ฉันจะบอกสตีฟให้เคลื่อนไหวช้าๆ แต่พวกคุณต้องรีบหน่อยแล้วกัน
ทุกคนทำการอพยพ
<laughs> ดีมาก ขอให้สนุกกับบ้านใหม่แล้วกัน เดี๋ยวนะ นั่นมัน เครื่องติดตามอย่างนั้นเหรอ
ดิววูแมนให้พวกมันได้ยินข้อความนี้ ข้าคือหัวหน้าดิวแมน
ฮะ
ฉันขอเตือนนายว่าถ้านายทำลายวิทยุของเธอ ไททันดิวแมนจะถือว่าเธอตายไปแล้ว และเขาจะทำลายฐานพวกแกจากใต้ดินไม่ให้เหลือซาก ระวังเอาไว้ พวกเขาไม่ได้ตายเปล่า สตีฟ โถ่เว้ย เราก็แค่ต้องรอโอกาส ในที่สุด สตีฟพวกเขาไปช่วยดิวบูแมนแล้วเพราะงั้นตอนนี้เราไปสู้ได้แล้ว
ลุยเลย
ต้องคำรามแบบนี้ทุกครั้งเลยเหรอ
เขาได้ยินเสียงฉันไหมว่า
เอาละอย่าลืมทำตัวดีๆล่ะ
แน่นวน
สวัสดี Speaker Man เมื่อกี้นี้ฉันเห็นทีวีแมนเข้าไปในนั้นแล้วนะ
กล้าดิโนที่มาทยศพวกเรา
ฮ่า
เดี๋ยวเอาจริงดิ
เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อได้อยู่มั้ง
ฟังกันก่อนสิ
สตีฟอย่าเพิ่งสู้กับฉันกำลังติดต่ออยู่
ไปกินซะ
แป๊บนึงนะ
มีมีอะไรลูกพี่
เมื่อกี้ศูนย์ติดต่อมานะ
กองกำลังพิเศษกำลังทำการช่วยดิวบูแมนอยู่เขาใจเย็นแล้ว
เขาเป็นมิตรแล้วล่ะ
อะโดไม่มันเลย ครั้งนี้ถือว่าแกรอดตัวไปแล้วกันนะ อย่าให้มีครั้งที่สองอีก โอเคไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
งั้นตอนนี้พวกเราก็เป็นทีมเดียวกันแล้วทีมสยามเรนเจอร์เจอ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  ไม่ไม่ไม่ชอบอ่ะ